ดีมื้อนี้เราจะมาเบิ่งเบื้องหลังความวุ่นวายในการถ่ายคลิปวิดีโอของแม่เสริมเนาะแม่เสริมจะถ่ายคลิปวิดีโอคนเดียวเนาะแต่ว่าเรื่องยุ่งบ่แม่นอย่างไรยุ่งกับหมาเนาะอันนี้ก็คือพวกบรรดาน้องๆเพิ่นเนาะก็จะมาวุ่นวายนี่ซายกินแหน่บ่ยอมไปอีกคันถ่ายคลิปวิดีโอเมื่อใดคันหมาบ่นอนหั่นน่ะถ่ายแล้วมันยุ่งเนาะ จักสิเบิ่งกล้องจักสิเบิ่งมุมอาลาเต้กับหมาเนาะลาเต้นี่จะเป็นตัวเพื่อว่าทุกเทื่อเนาะคันเพิ่นบ่นอนหรือออกไปนอกเป็นเฮาถ่ายวิดีโอเพิ่นจะมาบ่นทุกเทื่อเลยเนาะ อันนี้มื้อนี้ที่จริงตั้งใจว่าจะขยายพันธุ์พริกไทยเนาะเฮ็ดคลิปอยู่เกี่ยวกับขยายพันธุ์พริกไทย แต่ว่าโอ้ยสับสนหลายเนาะเปิ้นหนึ่งตัวหนึ่งเปิ้นหนึ่งตัวหนึ่งมาเนาะอันนี้ลูกสายเฝ้าให้ได้แป๊บหนึ่งลูกสายย่างไปสวน เดี๋ยวจะมีตู่มาอีกเนาะอันนี้คอฟฟี่ย่างมาแล้วย่างมาแล้วย่างมาสู่กล้อง พวกนี้เนาะคันเขาตั้งกล้องแล้วมันเขาจะมาเนาะหมานี่เนาะเพิ่นจะมาโซโตโลดเวลาเขาตั้งกล้องเนาะเป๊ปซี่กับมา อันนี้มาบ่ครบหกตัวละถ้าหมาเขาอยู่บ้านเขามีหกตัวเนาะแต่ว่าความวุ่นวายความขี้ดื้อเนาะความน่าฮักก็บ่ให้เว้าเลย <laughs> เอาเป็นนั้นว่ามื้อนี้ เว้าแต่เรื่องเบื้องหลังเนาะความวุ่นวายกับหมาเนาะขอบใจหลายๆที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่เสริมเนาะเอาไว้พบกันใหม่เนาะคลิปวิดีโอต่อไปเด้อ